สวัสดีตอนเชา้าครับผม384วันแลครับเก็บไข่กันดีกว่าครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม 15, 16, 17, 18 19, 20, 21 22, 23 24, 25 26, 27, 28, 29

45,46,47,48,49,50,51,52,53,54,55,56,57,58,59,60,61 62..63..64.. 6 5 6ก6 7 6ส 69..70..71.. 7 2 7่7 4สิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า 76 77, 77 78 79 80 81 82 83 84 85โอเคครับผมเช้านี้ได้85ฟองครับผมไปมา เก็บไค่อีกทีตอนเย็นครับผมเจอกันครับเจอกันตอนเย็นครับบ๊ายบายครับ